ครอบครัวแตกแยก
อ่าทำไมถึงมาทานเจคะ
อ่าแล้วก็บ้านหลังที่สองยังมีครูอยู่
อ๋อเพราะว่าคือปกติอะทานอยู่แล้วอะนะคะ
ถ้าเราไม่ทำงานกับครูด้วยเนี่ย
ตามตามปกติอะจะทานทุกๆสัปดาห์ก่อนที่จะมีเทศกาลอาหารเจขึ้นมาอีกอะค่ะ
เด็กจะไม่มีที่พึ่ง แล้วครูเองก็กินเหล้าสูบบุหรี่
แล้วทีนี้คือเป็นคนที่ไม่ชอบ
อ่ะเรารู้มาจากเด็กนะคะเด็กมาบอกเราเองค่ะ
ทานเนื้อสัตว์
เราจึงคิดว่าถ้าจะให้เกิด
สักเท่าไหร่ แต่แต่ก่อนที่ยังไม่มีเทศกาลอาหารเจก็มีทานบ้างแต่ก็ทานไม่เยอะ
ความแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้นเราต้อง หาครูเป็นพวก
เพราะว่าโดยส่วนตัวคือจะจะไม่ชอบทานเนื้อสัตว์
แล้วเราก็ไม่ได้ไปไล่จับผิดครูกินเหล้านะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
เราใช้วิธีการด้านบวกอะค่ะ
ค่ะ แล้วทานเจแล้วได้อะไรอะคะ
เรายกยกย่องเชิดชู
มีความรู้สึกว่าหลังจากที่เราทานรู้สึกว่าร่างกายมันดีขึ้นอะนะคะ
ให้กำลังใจครูที่ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันนะคะ
เหมือนเหมือนกับว่าร่างกายเราคือไม่ได้รับอะไรที่หนักๆเข้าไป
อบายมุขมีอบายมุขหกแต่ว่าเราอาจจะ โฟกัสไปประมาณนี้ก่อนเพราะว่าหกอันเนี่ย
เหมือนมัน fresh ขึ้นผิวพรรณก็ผ่องใสขึ้นแล้วก็ระบบการย่อยอาหารก็ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
สมัยนี้มันไม่ค่อยได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เราจึง
แล้วในมุม
แล้ว
โฟกัส
มองของ
จึง
ไปเรื่องนี้
คุณพี่เนี่ยคุณพี่คิดว่ามัน
มาโครงการชื่อโครงการอะไรนะครับ
อ่าการทานอาหารเจเนี่ยมันสำคัญต่อสังคม
ครูดีไม่มีอบายมุขค่ะ
อ่าครูดี
สิ่งแวดล้อมหรือว่า
ค่ะ ขอเล่า
ไม่มีอบายมุข
เศรษฐกิจของ
ขอเล่าของเข่านิดนึงก่อน
บ้านเรายังไงอะคะ
ได้ครับ
จะมาเป็นชื่อครูดีไม่มีอบายมุขค่ะ
ก็มีความสำคัญนะคะเพราะว่าการทานเจมันเป็นการลดลดเนื้อสัตว์
ตอนนั้นเราทำงานร่วมกับโรงเรียนวิถีพุทธของสพทนะคะ
ซึ่งเนื้อสัตว์ทุกวันนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันมีสารปนเปื้อนเยอะ
แล้วก็เราก็แบบผุดไอเดียนี้ขึ้นมาแต่ยังตั้งชื่อไม่ลงตัวค่ะ
อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
เราก็
สารเร่งเนื้อแดงหรืออะไรต่างๆสารเร่งเร่งโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเสื้อไปแขวนเราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวครูคนไหนที่มาสมัครร่วมโครงการกับเราเนี่ยครูจะได้เสื้ออันนี้คือปีแรกนะคะ
คือถ้าเราลดตรงส่วนนี้ได้มันก็จะทำให้เหมือนชีวิตคนเราได้ดีขึ้น
แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าครูดีไม่ขี้เมาค่ะ
เศรษฐกิจก็ไม่น่าจะแย่ลงหรอกค่ะเพราะว่า
ครูดีไม่ขี้เมานะคะก็มีผอท่านหนึ่งค่ะ
การดำเนินเศรษฐกิจมันก็ขึ้นอยู่กับอาชีพอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะนะคะ
แกก็มาลูบๆคลำๆเสื้อแกบอก
เพียงแค่ว่าเราลดในส่วนของ
ไอ้หนู ครูอยากได้เสื้อนะแต่โครงโครงการเองเปลี่ยนชื่อหน่อยไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
พวก เนื้อสัตว์ที่มันมีสารปนเปื้อน พวกสารเคมีต่างๆลงอะค่ะมันน่าจะทำให้
มันแพงไป
แกก็บอกอ๋อได้ได้ผอแกก็กลับไปคืนหนึ่งก็ไปคิดชื่อมาใหม่ก็ครูดีไม่มีอบายมุขค่ะ
ชีวิตสุขภาพร่างกายของคนเราอ่ะมันดีขึ้นด้วยอะค่ะเศรษฐกิจก็จะ คือดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าหากเรามี
ถ้าถ้าครูดีไม่ขี้เมานะ
ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีจิตใจที่ดีร่างกายที่ดีก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยอะค่ะเศรษฐกิจ
โอเค โอเคให้พอคนนั้นคนเดียว
ค่ะแล้วก็ขอบคุณผอท่านนั้นนะคะที่บอกไอ้หนูเปลี่ยนชื่อโครงการหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็น่าจะ ดีขึ้นด้วยตามลำดับเพราะว่า เศรษฐกิจก็ต้องดำเนินไปด้วยบุคลากรที่ดีและมีแล้วก็มีคุณภาพอะค่ะ
เออ ครูดีไม่ขี้เมาก็เลยกลายมาเป็นครูดีไม่มีอบายมุข
ชีวิตเศรษฐกิจก็น่าจะ
ใช่ค่ะซึ่งมันครอบคลุม
แล้วมี
ดีขึ้นตามไปด้วย
มากกว่าครูดีไม่
อ่าใช่
กันค่ะ
ขี้เมาด้วยค่ะ
ใช่มีทั้งหกอย่างเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อบายมุขแล้วมีคุณครูเอ่อสมัครใจหรือว่า